มาดูอีกหนึ่งท่านค่ะ แม่ก้อยของเรานะคะ แม่ก้อยทาริกา ใจฟูมากๆ เขาได้หลานแฝด
อืม
หลานแฝดเติมเต็มชีวิตเลยคุณผู้ชม น้องโอบน้องอารีนะคะ เป็นหลานของเอ่ออดีตคนดังของเรานี่แหละนะคะ หญิงเล็กแห่งบ้านทรายทองหรือว่าแม่ก้อยทาริกาของเรานะคะ ก็คุณจ๊ะไงก็แต่งงานออกเรือนไปได้สักพักหนึ่งได้แฝดเลยนะ
อ๋อ โอ้นี่เดี๋ยวนี้เวลาเขาถ่ายรูปอะเขาเขาชอบเอาแบบผ้ามา
น่ารักเนาะ
มาผ้ามาพันตัวแบบนี้เนาะเธอ
อู้ มันจะดูเป็นแบบว่ายังอยู่แบบก่อนจะเป็นผีเสื้อไงเฮ้ยดูดูดูสิ
เออ น่ารัก
โอ้ยแล้วก็แบบความน่ารักของเขาคือสองคุณพ่อคุณแม่ก็น่ารักอยู่แล้ว แล้วคุณจ๊ะเขาจะมีความตากลมๆอยู่แล้วอะ
อืม
ก็ยิ่งได้พ่อแบบแก้มๆมายิ่งน่ารักแล้วดูเขาจับแต่งตรงแต่งตัวนะคะ คุณย่าเนี่ยบอกว่ายังไงบอกว่าอยากบอกทุกคนว่าไม่ได้หลงหลานเลย แต่มันก็นะแม่น่ารักจนคุมตัวเองไม่อยู่ขนาดนี้ไม่หลงได้ไงนะคะหัวปักหัวปั๊มคือเขาสองคนน่ารักมาก
อืม เออ
เวลาที่แม่ไปไหนเนี่ยอยากจะรีบกลับบ้านมาเจอหน้าหลาน เห็นเขาเล่น หรือว่าเขานอนหลับก็ยังดี ไม่ถึงขนาดที่จะไปกวนเขาหรอกนะ แต่ว่าก็แค่มองมันก็ชื่นใจนั่งยิ้มไป เมื่อก่อนเวลาช้อปปิ้งออนไลน์เราจะเลือกซื้อของให้ตัวเอง แต่ตอนนี้ของซื้อให้หลานหมดเลยค่ะ
โอ
กด้ซื้อไม่หยุดนะ แปลกตรงที่ชอบซื้อของให้หลานก่อนนอน ไม่งั้นนอนไม่หลับ เออใช่
อืมเออ
ช่วงเวลาก่อนนอนเราจะถ่ายโทรศัพท์เนาะ
เนาะแล้วก็บางคนติดไงก็แบบกดสั่งซื้อสั่งซื้อออนไลน์
ใช่ แล้วมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรใจฟุ้งอะ <laughs> ฟุ้งซ่านอะ
เออ
เออ คุณย่าก็กดใหญ่เลยค่ะ เป็นยาใจให้คนอายุใกล้ เจ็ดสิบ อย่างเรานะคะ ย่าก้อยก็บอก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะเป็นคุณย่าแล้ว แต่ก็ยังสาวยังแซ่บยังเฟี้ยวนะคะ อยู่ซิ่งกับหลานได้ คุณย่าบอกแบบนี้ อย่างว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปเร็ว โลกปัจจุบันมันกว้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แอล จี บี ที คิว ก็เป็นกระแสในตอนนี้ สมัยยุคแม่เนี่ย เรื่องแบบนี้เปิดกันไม่ได้เลย ก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเปิดเผย จริงๆ กลุ่มคนเหล่านี้มีอยู่นานแล้ว ตัวแม่เองเนี่ยรวมงานกับเพื่อน ร่วมงานกับเพื่อนกับกลุ่มนี้มาทั้งนั้น
อืม
ก็เห็นว่าทุกคนล้วนเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำให้วงการบันเทิงมีสีสันแล้วก็สนุกสนาน เหมือนทุกวันนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวดเร็ว เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้รูปหนึ่งรูปก็ต้องรอให้ครบฟิล์มทั้งหมด หมดฟิล์มทั้งก้อนก่อน
เออ
เอาไปล้าง
เออ
ล้างไหนคิวนานก่อนนานหน่อย เป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่าล้างก็แพงกว่าจะกดแต่ละรูปก็ต้องคิดเยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ่ายปุ๊บดูปั๊บโพสเลยเออ
เออ
เห็นเลยแท็กกันเลยนะคะ แม่อยากดูตอนไหนก็หยิบมือถือมาเจอหน้าหลานได้ ก็เลยอยากรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยอยากรู้ว่าหลานน่ารักยังไงอะไรยังไงมันก็ใกล้ชิดกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆตลอด
อืม
ก็เลยคิดว่าเราต้องพร้อมเรียนรู้เรื่องใหม่ๆไปกับเขา ส่วนเรื่องอนาคตหลานๆ อยากจะเป็นอะไร อยากทำอาชีพไหน อยากเรียนอะไร ได้หมด ย่าพร้อม support เงินในบัญชีมีเท่าไหร่ทุ่มไม่อั้น นี่เป็นไงย่าก้อย
เออ ก็หลานน่ารักขนาดนี้ใครก็ต้องหลงเป็นธรรมดา
เนาะอ่ะติดตามความน่ารักน้องโอบน้องอารีได้เลยนะคะ
อืม
หยานแฝดของย่าก้อยแล้วก็แม่จ๊ะเนาะก็น่าจะอยู่ในวงการแหละเพราะว่า ย่าก็เป็นผู้จัดละครอ่ะเป็นนักแสดงมาก่อนมาเป็นผู้จัดมาเป็นผู้กำกับ
อืม
คุณพ่อก็ยังอยู่ในวงเบื้องหลังใช่ไหมคุณแม่ก็
ใช่ คุณแม่ก็เป็นนางเอก
ใช่
นะครับ
จะไปไหนเสียนะคะ
อ่ะ